สวัสดีครับวันนี้มาคุยเรื่อง รูหนอนอวกาศกันนะครับ จากผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ไอน์สไตน์เชื่อว่าถ้าแรงโน้มถ่วงสูงมากๆอาจจะทำให้เกิดรูหนอนขึ้นในอวกาศ ซึ่งรูหนอนนี้อาจจะเป็นทางเชื่อมต่อ มิตินะครับระหว่างมิติ หรือว่าเชื่อมต่อไปสู่พหุจักรวาล ซึ่งเป็นมิติ ที่อยู่นอกเหนือจาก จักรวาลของเรานะครับ ก็ลองมาติดตามรายละเอียดนะครับว่าทฤษฎีนี้จะมีความเป็นไปได้แค่ไหนนะครับ รูหนอนที่กล่าวถึงนี้ ไอน์สไตน์และโรเซน เชื่อว่า อาจจะเป็นช่องทางหรืออาจจะเป็นสะพานที่จะสามารถ ข้าม กาลเวลาเชื่อมต่อไปสู่ ภพภูมิหรือว่า มิติอื่นๆของเอกภพได้นะครับซึ่งเราเรียกว่าสะพานไอน์สไตน์โรเซนนะครับ ทฤษฎีนี้ มีความเป็นไปได้แค่ไหนนะครับแล้วก็รูหนอนอวกาศหรือสะพานไอน์สไตน์โรเซนที่จะไปเชื่อมต่อกับจักรวาลอื่นๆนั้นจะอยู่ที่ไหนในอวกาศนะครับ เรามาติดตามนะครับ แต่หลังจาก ยุคของไอน์สไตน์ผ่านมา 70 ปี ก็ยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ใดๆที่บ่งชี้ว่า จะมีรูหนอนเกิดขึ้นในอวกาศทั้ง ทฤษฎีและการทดลอง แต่ใน ฟิสิกส์นอกตำรากลับเชื่อว่า รูหนอน ที่จะเชื่อมต่อ ไปสู่พหุจักรวาลนั้น กลับทอดยาวอยู่ใน ตัวของผู้สังเกตการณ์นั่นเอง ในสภาวะของการนั่งสมาธิถึงระดับฌานที่ 4 ซึ่งจิตจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับแรงทุกแรงแรงทั้งสี่ในจักรวาลจะรวมตัวกัน เป็นเส้นสตริงบางๆทอดอยู่ในร่างกายของผู้สังเกตการณ์นั่นเอง ซึ่งจะทำให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแรงนิวเคลียร์แบบเข้มและแรงโน้มถ่วงหลอมรวมเป็นแรงเดียวกัน กลายเป็นสะพานเชื่อมต่อสู่พหุจักรวาลอื่นๆหรือในทางพุทธศาสนาเรียกว่าภพภูมิอื่นนั่นเอง จะเห็นได้ว่าแนวคิดของไอน์สไตน์นั้น ก้าวล้ำไปจากแนวคิดของนักฟิสิกส์ทฤษฎีในยุคนั้น และได้สอดคล้องตรงกับ ความเชื่อและในตำราของพระพุทธศาสนาในเรื่องของ พหุจักรวาล ซึ่งในตำราของพระพุทธศาสนาจะกล่าวถึง 31 ภพภูมิครับซึ่งเป็นที่เวียนว่ายตายเกิดของ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะครับที่จะต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ถ้าหากไม่บรรลุถึงสัจธรรมขั้นสูงสุดก็คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ ก็โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับเราจะ